ครับ คือ ไปหลอกกันก็ไม่ได้
อ่าผมผมเรียนให้ทราบวันนั้นผมฟัง ก็เดี๋ยวก็รอสิ ท่านสนธิเขาบอกว่าเขาจะเอาทัพหลวงออกมาก็ค่อยมาว่ากันอีกทีดีไหม
ดีค่ะ
เอ อ
เอาใจช่วยคุณสนธิอยากให้ออกมาเร็วๆอะค่ะ
เออเดี๋ยวโทรไป เอ เอส ที วี เลยนะลูกอืม
ไปเลยบ้านพระอาทิตย์
อ่าได้เลยไปบ้านเลยทางโน้น นะ สิบสามสิบสามไม่มีไม่มีกำลังเลยเนี่ย
ท่านสวเก่งออก
ครับ
เขาจะให้สวไปเป็นเสียอ้ายแล้ว
ครับไม่ ไม่ได้หรอกครับเวลาทำงานพวกนี้มันจะต้องมีเครือข่าย แล้วก็มีทุนนะฮะ เวลาไม่มีทุนมันก็ทำลำบากเพราะว่า กินใช้มันต้องมีอะครับ ครับ
เดี๋ยวเดี๋ยวก็มีคนระดมทุนเองอะค่ะ
ครับ
จ้า
ก็ก็ลองไปช่วยดูครับไปช่วยดูครับเดี๋ยวลองลองดู พงเบียร์ครับมีคนทำงานครับครับ
ค่ะ
ครับ
สู้ๆนะคะ
ค่ะ
ครับขอบคุณครับ
ทั้งสามท่านเลยค่ะ
ขอบคุณค่ะ
สวัสดีค่ะ
ครับขอบคุณ
ครับสวัสดี
สวัสดีค่ะ
ครับสวัสดีครับ
ครับ
ขอบคุณนะคะ ก็มีคำถามมากมายนะคะ หลังจากการยุติ
คือคือประชาชนก็ก็ก็
การชุมนุม
ปรับตัวไม่ทันนะ
ค่ะ
ปรับตัวไม่ทันก็เลยคำตอบก็เลยค้างค้างมาถึงเรา
ค่ะท่าน ค่ะ
นะฮะครับ
สายต่อไปค่ะ สวัสดีค่ะ
ค่ะดิฉันภารณีจากกรุงเทพนะคะ
ครับ
ครับ
ค่ะ
ค่ะดิฉันเองก็เป็นคนหนึ่งที่เฝ้าหน้าจอมาทั้งวันแล้วก็นั่งทำงานไปด้วยก็คิดว่าเดี๋ยวกำลังจะออกไป
ครับ ครับ
อืม
โชคดีที่ออกช้าไปนิดนึงค่ะไม่งั้นดิฉันก็ไป on the way อยู่
ครับครับ
จะไม่ทราบเรื่อง
ครับ
ดิฉันเองก็อยากจะให้กำลังใจท่านเสี่ยอ้ายแล้วก็แกนนำนะคะทุกท่านนะคะแล้วก็ไม่อยากให้ผิดหวังแบบจนกระทั่งหมดกำลังที่จะ
ครับ ครับครับ อืม
รวมพลังกันอีกสักครั้งหนึ่งนะคะ
ครับ ครับ
ดิฉันอยากจะให้คนที่รักในหลวงทุกคนที่มีความเห็นแตกต่างกัน
ครับ
อยากให้ลดทิฏฐิลดความเป็นตัวตน แล้วก็รวมพลังกันจริงๆเพื่อในหลวงจริงๆเพื่อประเทศชาติจริงๆดิฉันเชื่อว่า ไอ้คลิปอันนี้เนี่ยนะคะไอ้พวกเสื้อแดงเนี่ยมันเห็นกันจนชินนะคะและประชาชนที่หลงไปกับเขาเนี่ยก็หลงค่ะดิฉันก็มีพรรคพวกที่หลงแบบเนี้ย
แปลว่าเขาเห็นด้วยกับคลิปนี้เหรอครับ
อะไรประมาณนั้น
โอ้
นะคะดิฉันเองก็เหนื่อยใจเหมือนกันโดยเฉพาะพรรคพวกที่เชียงใหม่นะคะแต่ดิฉันก็ขอยืนยันว่าคนเชียงใหม่ไม่ได้รักทักษิณทุกคนแล้วก็ไม่ได้เห็นด้วยกับเสื้อแดงทุกคน
ค่ะ
นะคะส่วนหนึ่งก็รักในหลวงนะคะแล้วก็เห็นด้วยกับเสื้อเหลืองแต่เป็นเหมือนกับไม่กล้าพูด
ค่ะ
เชื่อเชื่อเชื่อคลิปไหมครับ
เออดิฉันเชื่อพันเปอร์เซ็นต์ค่ะ
ครับผมที่ที่ที่ผมถ้าเชื่อคลิปนะผมผมเรียนอย่างนี้วันนี้
เพราะว่า หมายถึงว่าดิฉันเชื่อจริงๆว่ามันพูดอะค่ะ
ครับ ครับครับคืออย่างนี้
นะคะ
ค่ะ
คือถ้าวันนี้เราทุกคนเชื่อว่าคลิปอันเนี้ยมันมีอยู่จริงแล้วแล้วมีการทำจริงนะฮะ
ค่ะ
สิ่งที่สิ่งที่ผมผมขอเลยก็แล้วกันว่าประชาชนทุกคนเนี่ย ท่านรักในหลวงเรารักในหลวง เราต้องผลักดันให้มีการดำเนินคดีตามคลิปชุดนี้แหละครับเพราะจริงๆแล้ว ผมเนี่ยดำเนินการมาตั้งนานแล้วฮะแต่มันไม่เป็นผล
ถูกต้องค่ะ
ครับ
ดิฉันก็เสียใจที่
ครับ
ตอนที่ตั้งแต่สมัยปฏิวัติเสร็จนะคะ
ครับ
อันนี้มันก็มีโจมตีมาตลอด
ครับ
นะคะ
ครับ
ดิฉัน ปฏิวัติยังไม่ถึงเดือนดิฉันขึ้นไปเชียงใหม่
ครับ
เขาก็มีใบปลิวโจมตีละ
ครับ
นะคะดิฉันมาพูดกับคนบางคนคนบางคนแม้กระทั่งพี่ชายฉันเองเขาก็บอกว่าเป็นไปไม่ได้หรอกใครจะมาโจมตีใครจะกล้ากันในหลวงหรืออะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ครับ ครับ
แต่ดิฉันก็ คือคือคือฟังแล้วอะค่ะพวกเชียงใหม่เนี่ยคนที่เคยใส่เสื้อเหลืองอยู่เมื่อปีที่แล้วนู้นพอเกิดปฏิวัติกับไอ้ทักษิณขึ้นมาเนี่ยนะคะมันกลายเป็นกลายเป็น opposite อะ
ครับ
นะคะดิฉันก็ไม่เข้าใจเหมือนกันว่าเออมันถูกกล่อมได้ยังไงขนาดนี้อะไรเงี้ยนะคะเพราะฉะนั้นไอ้คนที่ประเภทนี้เนี่ยก็ขอให้มันจมดิ่งไปอยู่อย่างนั้นนะคะ
ครับครับ
แต่ว่าคนของทางเราเนี่ยที่ไม่รู้เรื่องราวเนี่ยก็เยอะนะคะ
ครับ
แล้วบางคนก็ถือว่า เออไม่สนใจการเมืองเพราะว่าเป็นเรื่องไกลตัวดิฉันดูแล้วประชาชนส่วนใหญ่ของประเทศเนี่ยไม่ว่าจะ well education หรือว่าเออไม่มีการศึกษาก็แล้วแต่เนี่ยนะคะ ignore มากๆเลยค่ะ
ครับ
ignore มากๆคือไม่สนใจอ่ะเออไอ้พวกนี้ประชุมอีกแล้วเหรอชุมนุมอีกแล้วเหรอด่าเราซะอีกอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ค่ะ
ครับผม
ค่ะ นะคะดิฉันก็อยากจะขอว่าให้กำลังใจทุกท่านนะคะแล้วก็อย่าเพิ่งอย่าเพิ่งเลิกล้มความตั้งใจ
ครับ ครับ
เราต้องยิ่งรวมพลังกันให้มากกว่านี้นะคะเพื่อจะต้านกับไอ้วิชามารต่างๆที่มันจะทำเพราะฉะนั้นถ้าจะชุมนุมกันครั้งต่อไปดิฉันอยากจะขอให้ แกนนำทุกๆกลุ่มอะค่ะมาร่วมจับมือกันไม่งั้นล้มมันไม่ลงอะค่ะนะคะ
ครับคุณ
ค่ะ
ขอบพระคุณค่ะสวัสดีค่ะ
กับ ครับผม ครับ
ค่ะ ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ เป็นยังไงคะ อาจารย์หมอนั่งอมยิ้ม
ผมจะเรียนให้ทราบ
ค่ะ
เนี่ย แมคเคเวเลียเขาบอกว่างี้ครับ มันวุ่นวายนักนะพอชนะบ้านเมืองเมื่อไหร่เนี่ยเขาชนะแล้วนะครับ
ค่ะ
พอชนะแล้วทำยังไงท่านทราบไหม ผู้ชนะพึงจัดการกระทำการทารุณเสียทั้งหมดในทันทีดันทันใดคือเขาพูดเพราะๆเขาบอกว่าพอชนะแล้วฆ่าทิ้งหมดเลย
อืม
เพื่ออะไรเพื่อจะได้ไม่ต้องมาทำอีกทุกเมื่อเชื่อวันน่าเบื่อ เนี่ยเพราะฉะนั้นก็คือหลักที่ว่าประชาชนต้องเชื่อสิ่งที่เขาโกหกอะครับเพื่อความอยู่รอดของตัวเอง
อืม
แล้วก็มาวันนี้เรื่อง เมื่อกี้ที่ผมถามเรื่องคลิปเนี่ย
ค่ะ
ถามว่าถามว่า พวกเสื้อแดงเขาดูทุกวันทุกวันเขาเชื่อคลิปไหม คุณได้ยินเสียงเขาตะโกนไหมล่ะครับในคลิปอ่ะ
ค่ะ
เขาเชื่อครับ
อืม
เขาเชื่อจริงๆแล้วผมก็จะบอกให้ว่า ในนั้นนะคนอีสานอย่าโกรธผมนะ คนอีสานส่วนหนึ่งน่ะ ก็ยังคิดจะเอาพระแก้วมรกตกลับไปที่เวียงจันทร์อยู่เลย เรื่องจริงนะครับ
ค่ะ
ถ้าหาก ผู้ปกครองยังทำตัวอย่างนี้อย่างนี้เรื่อยๆไปนะ การมวลชนของเราอ่ะ จะกลับไปอยู่ที่ดั้งเดิมของเขา
อืม
ถ้าเขาเชื่อว่าที่ที่เขาอยู่เนี่ย เป็นเมืองขึ้นของสยามรัฐแล้วก็ มันก็จะหนักหนาสาหัสพอๆกับภาคใต้แหละครับ
ค่ะ
แล้วผมจะบอกให้ ไปเชียงใหม่เที่ยวที่แล้วผมตกใจมากเลย ตกใจคือการรื้อฟื้นอักษรลานล้านนาขึ้นมา
ค่ะ
แล้วคนเริ่มเรียกร้องภาษาล้านนาแต่ว่า ในบทนำของหนังสือล้านนาเขาเขียนว่ายังไงเขาเขียนว่า หนังสือล้านนาที่หายหมด เพราะถูกจุดจุดจุดพูดไปติดคุกอีก
อืม
ลบล้างไปเพื่อให้ คนล้านนาลืมลืมเชื้อชาติของตนเอง
ค่ะ
ก็คือจะกลับให้ล้านนากลับไปเป็นคน คนอ่า คนเหนือตามเดิม
ค่ะ
พูดว่าคนเหนือตามเดิมอันเนี้ย
อืม
ก็เกิดกรณีจำได้ไหมครับที่ท่านอดีตนายกบอกว่าก็เอาอย่างนี้ไหมล่ะ ก็เป็นรัฐ อีสาน
อืม
รัฐเหนือ
ค่ะ
รัฐเหนือเขาเรียกรัฐพายัพ แล้วก็แยกแยกไป แล้วท่านรู้ไหมรัฐสยามเหลืออะไรครับ
ค่ะ
เหลือจันทบุรีหัวหินกรุงเทพกรุงธนเหลือแค่นี้ครับ
อืม
เนี่ย แล้วเป็นได้ไหม ถ้าเลือกตั้งโหวตลงประชามติผมบอกให้นะ เหนือกับอีสานเขาแยกประเทศได้นะเพราะคะแนนมันเกินนะ
ครับ
ค่ะใหญ่ด้วย
ครับ
เออ
ค่ะสายเข้าค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะท่านผู้ชมคะ
ครับ
ค่ะ สวัสดีค่ะ
รู้ไปละ
หลุดไปแล้วนะคะ ค่ะอาจารย์หมอ สิ่งที่
อืม
อาจจะเกิดขึ้นได้ฟังแล้วดูจะน่ากังวล สายเข้าค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะได้ยินนะคะ
ได้ยินครับ
ได้ยินแล้วค่ะ
อ่าวันนี้สามท่านค่ะ
ครับ
โทรจากภูเก็ตนะคะ
ครับผม
ค่ะ
ให้ให้กำลังใจท่านเสไอ้ค่ะ
ครับ
ก็ไอไอคลิปที่ที่ที่ถ่ายวันนี้ค่ะ
ครับ
ดิฉันมาตลอดตั้งแต่เขา ออกมา
ครับ
คลิปที่ว่าเออเสไอ้เอามาถ่าย
ครับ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 
ทำ ทำไมต้องต้องเออเขาแจ้งความนะ
ครับ
ผิดนะ
คือคือคือกฎหมายห้ามเผยแพร่นะครับเผยคนเผยแพร่ก็ถือว่าเป็นผู้กระทำความผิดอย่างหนึ่งเหมือนกันเพราะ
เอาแล้วแล้วแล้วคนที่ที่ที่ออกมาเลยทำไมเขาไม่จับอ่ะ
ที่ไหนครับ
ที่เขารายการเนี่ยไปไปไปมาแล้วตอนที่เขาเขาเสียเดินอ่ะ ทำไมจะเขาไม่จับ
เอาไม่จับเพราะว่าตำพวกเดียวกับตำรวจอะไรครับ
เออแปลกนะ
ครับ
เนี่ยแบบ พวกพวกต้องวางระเบิดให้ให้ตายหมดแล้ว
ครับ
ต้องสิ้นซาก
อืม
ไว้ไม่ได้พวกพวกนี้
ครับ
นะขอบคุณมากค่ะ
ขอบคุณครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ
ผมจะบอกให้ฟังคุณพัชชา
ค่ะ
เสอ้ายลงวันนี้ ใครอย่าคิดว่าเสอ้ายแพ้นะ
ค่ะ หลายๆคนอาจจะคิดเช่นนั้นอยู่
เม็ดพืชพันธุ์ที่เสอ้ายหว่านลงไปบนแผ่นดินวันนี้
ค่ะ
คือไอ้คลิปสั้นๆนั่นนะ มันกำลังจะงอกงามในใจของประชาชน
อืม ค่ะ
แล้วผมยังนึกไม่ออกเลย วันที่ห้าธันวาคม ตอนที่พวกเราใส่เสื้อเหลืองไปถวายความจงรักภักดีเนี่ย
ค่ะ
เวลาเห็นหน้าพระพักตร์ท่าน จะได้ยินเสียงคลิปนี้ไหม ผมว่าไม่แน่นะไอ้คลิปอันนี้ เราอาจจะเจอม็อบมหาศาลอีกก็ได้วันที่ห้าเนี่ย
ครับ
อืม
โดยไม่ต้องปลุกไม่ต้องปลอบไม่ต้องอะไรเลย
ค่ะ
เพราะว่าทุกคนที่เห็นคลิปวันนี้ ก็คือทุกคนที่จะใส่เสื้อเหลือง ไปถวายความจงรักภักดี
ในวันที่ ห้าธันวาคม
ในวันที่ห้าธันวาคม
ก็แล้วก็ต้องถามว่า
อืม
เขาเสียเสียอ้ายเขาขึ้นม็อบวันที่สี่นี่จะมาไหม
ไม่ต้องขึ้นไปวันที่ห้าเลยแล้ว
คือคือมันมีปัญหาคือมันอย่างนี้ครับคือคือเวลาเวลาคนเดินทางต่างจังหวัดเนี่ย
ต้องถามว่า อืม
ค่ะ
นะครับเขาต้องมีเวลา
ครับ
เพราะฉะนั้นถ้าบอกว่าถ้าบอกไม่ขึ้นเลยไม่ขึ้นเลยเนี่ยปัญหาว่าคนชุดหนึ่งเนี่ยเขาจะมาไม่ได้
อืม
เขาไม่มีที่พักก็เลย
อืม
ฮะ
อืม
ถามว่าถ้าขึ้นอีกครั้งเนี่ย จะมาไหม
ค่ะ
เพราะบางคนเนี่ยเขากำลังอึดอัดอึดอัด
เที่ยวนี้ เที่ยวนี้รัฐบาลเขาบอกใบ้ว่าเองอย่ามาเกินเยอะเกินไปนะค่าทำธงแจกแค่สองสองแสนผืน
อ่า ไม่เป็นไรเดี๋ยวคนว่างเขาทำเองได้
ค่ะ
อ่า
ครับ
แล้วผมขอเรียนอย่างนี้นะ
ค่ะ
ครับ
ถ้าวันนั้นอ่ะวันที่ห้าวันนั้นอ่ะ มันจะมามากกว่าที่เสียอากาศไว้เยอะมากเลย
ครับ
ค่ะ
แล้วถ้าเกิดถวายความจงรักภักดีเสร็จนะคนเสื้อเหลืองทั้งหมดชูกำปั้นขึ้นไปนะแล้วบอกนายกออกไป
อืม
มันจะยิงแก๊สน้ำตาใส่ผู้คนไหม
อืม
ไม่แน่หรอกครับ
นั้นเก็บไว้เป็นคำถาม
อืม
เดี๋ยวค่อยมาคุยกันต่อค่ะ สายเข้าแล้ว สวัสดีค่ะ
<laughs>
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
ค่ะเชิญพูดได้เลยค่ะ
ค่ะ ขอแสดงความคิดเห็นหน่อยนะคะ
จากที่ไหน
ครับ
ค่ะ
ครับ
ตอนนี้หวั่นใจมากเลยนะคะ เพราะว่าอันธพาลครองเมืองแล้วนะคะ กระเบื้องก็เฟื่องฟูลอยขึ้นทุกวันแล้ว
ครับ
เราก็หาผู้นำที่เข้มแข็งมากกว่านี้ ที่จะมาต่อสู้กับคนสารเลวพวกนี้ไม่ได้เลยนะคะ วันนี้ทำไมถึงยอมแพ้ง่ายอย่างนี้ล่ะคะ
อืม
ครับ
ค่ะ
ค่ะ ไม่อยากให้ยอมแพ้ง่ายอย่างนี้นะคะ ตายเป็นตายเลยค่ะ
ครับ
ดีกว่าให้พวกมารมันมาครองเมืองอย่างนี้นะคะ
ครับ
คือพี่น้องที่บ้านเองก็มีนะคะ พอไปเข้าพวกกับคนพวกนี้แล้วถ่อยสะทุน พูดอะไรหยาบคาย
ครับ
ด่าแม้กระทั่งพ่อบ้านแม่เมืองของตัวเอง
ครับ
ไม่รู้จะสั่งสอนกันยังไงละค่ะคนในครอบครัวเดียวกันกับดิฉันก็มีนะคะ
ครับ ครับ
อืม
ครับ
เมื่อวันเฉลิม เขาก็ถามภาษาถอยๆถามดิฉันว่าไปถวายบังคมเหรอ
ครับ ครับ ครับ
มึงแฉะไปเนี่ยเขาถามอย่างนี้
ครับ
<chuckles>
ทำไม คนพวกนี้มัน โดนอะไรหลอมสมองจนละลายไปหมดแล้วหรือเปล่า
ครับ คือ คือคือคือเรียนอย่างนี้นะครับเรียนอย่างนี้นะครับในหลวงพระองค์นี้นะครับ
ค่ะ
ท่านเป็นพระ
ค่ะ
มหาจักรพรรดินะครับ
ค่ะ
ใครก็ตามที่จ้วงจาบพระองค์ท่านน่ะมีอันเป็นไปหมดนะครับ
ใช่ค่ะ
ครับผม
อันนี้คือ
นักการเมืองใหญ่
ที่รอดูนะคะ
นักการเมืองใหญ่ๆนะครับ ยาดีของดีก็มะเร็งมันกินหมดนะครับ
ให้มันวิบัติ ใช่
ครับผม
โอ้ ถูกใจมากเลย
ครับ
อยากให้ทุกๆท่านช่วยกัน สาปส่งคนพวกนี้มันตกนรกไปเร็วๆ
ครับ
ให้มันไม่มีแผ่นดินจะอยู่ ไม่มีที่จะยืน ทั้งโคตรเลยนะคะ
ครับผม
ค่ะ
ครับขอบคุณครับ
ค่ะขอบคุณมากค่ะ
ขอบคุณครับ
ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ ค่ะ สิ่งที่เกิดขึ้นนะคะ ก็มีคำถามจากท่านผู้ชมค่ะว่าทำไมยอมแพ้ง่ายเกินไป
อืม
ท่านผู้ชมถาม
ท่านสว
ครับผม
ยอมแพ้เปล่า
คือจริงๆแล้วถ้าถ้าดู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 ภาพรวมแล้วเนี่ยวันนี้นะครับผมคิดว่าการที่อาจารย์หมอบอกนะคือคือทิ้งไพ่ใบหนึ่ง
ครับ
ค่ะ
ให้ทุกคนเนี่ยไปคิดดูว่าจะจะเอาจะไพ่ใบนี้มันมีคำตอบอะไรบ้าง
ครับ
การการทิ้งคลิปอันนี้นะครับเป็นคลิปสำคัญมากเลยนะครับ
อืม
ผมคิดว่าถ้าวันนี้ พ่อแม่พี่น้องที่กลับไปที่ยังมีความรู้สึกว่า มันไม่น่าเลยเนี่ยฮะ ถ้าเห็นคลิปอันนี้แล้วเนี่ยเราเราทบทวนเรากลับมาอีกครั้งนะฮะ ผมคิดว่ามืดฟ้ามัวดินนะ
อืม
มืดฟ้ามัวดินเพราะว่าหลายคนไม่เคยได้เห็น
ค่ะใช่
นะครับอย่างอย่างอย่างผมเนี่ยเคยเห็นเพราะทำหน้าที่มาทำการสอบสวนเรื่องนี้มาเนี่ยเราเห็น แต่วันนี้มันมัน